เราก็มาบุญอีกงานหนึ่งนะคะ ที่บ้านท่าลาดนะคะ อันนี้ขบวนช้างเราก็ กฐินก็เริ่มออกทยอยเดินออกมาค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมากช้างก็ เยอะอยู่นะคะ ประมาณ14เชือกนะคะ14เชือกนะคะ
ทีนี้ช่องพ่อใหญ่ทองเงินไลฟ์ไม่ได้นะคะ
ครับขอ
ติดตาม ชมคลิปด้วยนะคะ
ท่านผู้ใหญ่ ลดเสียงเพลงลงจะหน่อยครับ
เป็นไรไลฟ์ไม่ได้
สัญญาณไปไม่ได้
ขอประชาสัมพันธ์
โอ้
ค่ะไม่ได้
นะครับ
สัญญาณ
เติมเน็ต
ไปถึง
ไปไม่ได้
นะคะ
พี่น้องเด้อ
อ๋อ
ผู้ที่ถือผ้าไตรนะครับผู้ที่บูชาผ้าไตรเขาในกองกฐินเพิ่นว่าให้จัดแถว เลี้ยงแถวเป็นสองแถวเด้อในขบวนนะครับให้จัดแถวต่อๆกันจัด
นี่นะคะ
เพื่อความสวยงามนะครับในขบวน ถือผ้าไตรให้กันจัดแถวสองแถว
นี่นะคะกฐินของคณะ
แถวยังหนึ่งสองแถวนะครับให้มันสวยงามเพราะว่าจะสั่นเด้ออันนี้ผมมาบอกให้ประชาสัมพันธ์
หมูดาวนะคะ ตั้งขบวนตั้งแถวยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ
นะครับในขบวน ทุกท่านทุกคนกระทั่ง ให้มันสวยงามเลยครับเด้อ
ดูค่ะสวยงามมากนะคะนี่
ทุกท่านทุกท่านเพิ่นสิได้ทายพวกอีกที่เพิ่นสิได้ทาย
คนเฒ่าคนแก่
นะครับไล่สด ในขบวนของพี่ของน้อง
เขาบอกข่อยยังสลาบัดนี้เขารับ
นะครับทุกท่านทุกคน
มาพื้น
ก็ดูดีสวยงาม
โอ้นู่นค่ะเหลืออีกขบวนหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้จะมีสองขบวนนะคะ
เพิ่นว่าจัดสองแถว
ช้างเยอะอยู่ค่ะช้างเยอะอยู่
นะครับ
วันนี้สองขบวนค่ะ เพิ่นมาละละเพิ่นมาแล้ว
อะไรเด้อ
นี่นะคะ ขบวนวันนี้
เออคนนี้โฮมเขาบ่ไม่โฮม
อันนี้ วันนี้มีสองขบวนนะคะสองขบวน สองทีมงานนะคะ
แตะไหลแตะไหลพะนะ คนมันหลาย
ทยอยเดินออกไปค่ะทยอยกันออกไปนะคะ
ขาจักน้อยขาจักน้อยไปเลยอยู่ถนนก็อังกัน
ทยอยกันออกไปค่ะ
กัน
อันนี้อีกขบวนหนึ่งกำลังตามหลังมานะคะต้องรออีกขบวนหนึ่งก่อนนะคะถึงจะ ออกไปถนนใหญ่ได้นะคะเพราะว่าถนนใหญ่ออกไปตอนนี้ก็อันตรายนะคะเราต้องรอก่อนค่ะ
คุณปาได้เด้อเพิ่นมาแล้วนะครับมานับคนเท่านี้ละเพิ่นก็สิมาร่วมขบวนเท่านี้ละนะครับเพิ่นบ่ได้ไปเสียงกลางได้เพิ่นมานี้ก่อนนี้
รอก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะทยอยกันออกไปเดิน
นะครับเชียงแดงนะครับ เพิ่นสิ
เพราะว่าวันนี้มีงานมีสองขบวนค่ะมีสองขบวน
นะครับก็ขอ
อันนี้ขบวนข้างหน้าขบวนข้างหลังก็ช้างเยอะอยู่นะคะ
ทำความเข้าใจนะครับ ยกของเฮาผู้เดินหนา
เยอะเชือกอยู่ค่ะ
แนวหนาแนวหนาให้ทาทางคุณปาจังน้อยครับเด้อ นะครับ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว อันนี้นะคะเนี่ย ขบวนพวกเราก็รอ อยู่ข้างหลังอีกนะคะ เพราะว่าขบวนข้างหลังยังไม่มานะคะ ก็เลย เราต้องรอกันก่อนค่ะรอไปเป็น ทีมงานนะคะ ถึงจะไปด้วยกันได้ แต่ว่าวันนี้เครื่องเสียงก็เยอะค่ะเยอะมีสองขบวนค่ะ ช้างก็มีสองขบวน เครื่องเสียงก็มีสองขบวนนะคะ ก็ทีมงานบ้านช้างบ้านพระราชด้วยกันนะคะแต่ทีมงานมาจากของเราก็มากันหกเชือกค่ะ นี่ก็มีแต่ทีมงานบ้านพระราชกันหมดเลยนะคะ
ต้องคอยโอ้
แต่ก็จะจัดเป็นคุ้มค่ะมีสองคุ้มเขาก็เลยจัดเป็นคุ้มนะคะ
ยบ่คือ ขอบคุณพี่น้องนะครับ
แห่ที่ไหนครับ
ทุกท่านทุกคนละ
อ๋อแห่ที่บ้านพระราชนะคะ
นะครับที่เฮาได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
หมู่บ้านบ้านพระราชค่ะ บุญกฐินบ้านพระราชนะคะ
ตั้งกองกฐินเป็นโอ้พูดนี้บ่ได้
งานบุญค่ะ
มาแล้วมาแล้วโอ้
งานบุญ
บ่น้อยเชือกพี่น้องนะครับกำลัง
งานบุญบ้านพระราชนะคะ
ขบวนสร้าง รวมแล้วก็คงจะ
ว่านี่เรารอขบวนก่อนนะคะรอขบวนช้างค่ะ
20-30 เชือกน้ำกันละ นะครับสร้างที่ได้มาร่วมขบวนแห่
เพราะว่าช้างมา ขบวนมันเป็นสองขบวนนะคะเราต้องรอกันก่อนค่ะ
กฐินของเฮา กฐินสามัคคีของเฮานะครับก็ได้รับความประคองจากพี่จากน้องทั้งที่จ้า ทุกเชือกทุกตัวนะครับก็ได้ร่วม เป็นเจ้าภาพนำกันละนะครับก็ได้รับความประคองจากลูกจาก
ค่ะเรารอ
สร้างทุกเชือกทุกตัวนะครับ ครับ สร้าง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 ให้สร้างสร้างสร้างกันเด้อ กระคงที่เข้าใจนะครับเด้อไอ้ที่ผมได้ประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้อง
รอทีมงานค่ะรอทีมงานนู่น
ครับ
กำลังมากันเยอะแล้วนะคะ
ถือผ้าไตรเพิ่นว่าให้เป็นแถวเรียงกันสองแถว
ช้างเยอะสวยงามมากค่ะสวยงามมาก
ในขบวนนะครับถ้าว่าเพิ่นไล่สดมาดูดีนะครับออกมามันก็สิสวยสีงามนะครับฉะนั้นก็ขอทำความเข้าใจให้กับพี่กับน้องของเฮา ทุกท่านทุกคนผู้เป็นเจ้าภาพนำกันละนะครับ ผมว่าอีกถือผ้าไตร ก็ได้เป็นแถวดอกเต้นบ่ได้บ่ได้เต้นบ่ได้
ค่ะมาแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ
ไอ้ผู้บ่ได้เต้นก็บ่เป็นหยังแต่ว่าผู้เพิ่นบ่เต้นก็เพิ่นเฮ็ดให้มันสวยงามจังหน่อยนะครับเด้อ
สวยงามมากนะคะ
เฮ็ดให้มันสวยงามนะครับสำหรับ ขบวนในครั้งนี้นะครับ ภาพที่สวย พี่น้อง ทางผู้อาจารย์ของเรา
สวยนะคะ สวยค่ะ แห่ที่ไหนครับผมอสมอยู่ที่บ้านพระราชนะคะ ไปงานวัดป่าเจียงอีกไหมครับ ถ้าเสร็จงานตรงนี้ก็จะไปอยู่นะคะ
เขาจะไปอยู่ตี
ถ้าเสร็จเราก็จะไปต่อนะคะ รอดูว่า งานตรงนี้เราจะเสร็จเร็วไหม ถ้าเราเสร็จเร็วเราก็จะไปต่อที่วัดป่าเจียงอีกนะคะ รอติดตามชมดูนะคะ แล้วมันจะมาทำไม โอ้
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยแล้วคนหลายนี่ละไปเรื่อย
<laughs> มาค่ะมา ไม่เมก่อนไม่นะคะ อันนี้ค่ะสวยงามมากขบวนยาวเลยนะคะวันนี้ โอ้ มีจุด ผู้จุด อันนี้ด้วยนะคะ
รถเลยยายรถ ไอ้คะแนนทางนั่นน่ะเข้าใจบ่ ไป
ก็เดี๋ยวก่อนไปไล่รถมาเนาะ
ไอ้คะแนนทางนั้นเอาค่อยๆมาอยู่แต่ว่าเอา เรื่องบ่ย่านมันได้ตายนั่น ว่ามีงานอยู่หรอก
น้องค่ะดูขบวนช้างยาวนะคะเยอะด้วยค่ะ ดูค่ะ พ่อแม่แม่ FC นะคะ เครื่องเสียงอยู่ไกลโพดใช่ไหม แม่โอ้มันนี่ห้องคอยมันขึ้นอันนี้เอาออกจังไหนเลย นี่อ่ะยาวๆคลิปยาวๆมันขึ้นมาเห็นยังไง
ป้า นี่นะ
นี่
โอ้เป็นไอ้ปรับแสงไหมป้า
ฮะ
ปรับแสงไหม ไอ้เขาปรับแสงขึ้นไหม
เอาเรา มันเอาออกใจมันขึ้นเองงั้นเดี๋ยวหรอ
โอ้อาจสิฮ้อนมั้งอากาศอาจสิฮ้อนเขาปรับแสงให้ไหม
มันบังมันแน่ไม่เห็น
จ้านี่เป็นที่ปรับแสงนะป้า
เอาออกได้บ่
ก็ ออก
สวัสดีค่ะ
แล้วเวลาป้าเพิ่มแสงป้าหลุดไปทางใด
ก็หลุดขึ้นทั้งครึ่ง
ทำป้าหลุดลงเบิ้งป้าลองหลุดลงเบิ้ง
เนี่ยมันก็บ่ป้า
นะว่าเป็นหยังมั้ง
มันขึ้นเองมันซื่อๆ
อ๋อเขาเป็นหยังหรอมั้ง
แต่ว่ามันแนมบ่เห็นตัวหนังสือ นี่นะคะนี่ค่ะมานะคะ ดูขบวนของเราก็ วันนี้อุ้มบุญนะคะอุ้มบุญเป็นคน เห็นนะคะ ทุกวัน ทุกเชือกหมูดาวค่ะทุกวันนี้วันนี้อุ้มบุญค่ะอุ้มบุญ มหาสายบุญสาธุสง่างามทุกเชือกใช่ค่ะสง่างามทุกเชือกเลยนะคะ วันนี้เราก็มีสองขบวนค่ะสองขบวน สวยงามมากค่ะ
พิธีเริ่มแล้วนะคะเริ่ม
นักเรียนของเราก็เยอะ วันนี้เมื่อวานไปงานลูกเสือหลุดป่านะคะ แต่วันนี้ไม่ใช่นะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วนักเรียนไม่ทำอะไรหรอกนะคะ มารอเก็บโปรยทานอย่างเดียวค่ะ ขบวนของเราจะสวยงามมากนะคะหนู ต้นเงินต้นอะไรก็ สวยค่ะสวย
ย่างมากนะคะรถมาทางก็เจ็บ
นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ
เสียงเพลงเยอะมากเลยนะคะกลัวลิขสิทธิ์ค่ะ
เดี๋ยว ทั้งช้างทั้งคนนะคะเข็นรถวันนี้เข็นรถต้นกฐินนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ วันนี้สิเหยียบเล็กน้อยเด้อมันเล็กน้อยหลายโพด
เฮ้ยแน่แต่ปูเพิ่นมีโฮมอ่ะเนาะ
แมนอยู่ค่ะแมนอยู่ แห่ที่ไหนคะแม่หน่อยแห่งานบุญ กฐินที่บ้านพระราชนะคะ กฐินบ้านพระราชค่ะบ้าน ของพ่อเลิศรักนะคะ มาบุญกฐินค่ะบุญกฐินบ้านพระราชกันนะคะ วันนี้ถ้าเสร็จจากนี้ถ้าเรา เสร็จ ถ้าแม่นี่เราก็จะไปต่อที่วัดป่าเจียงอีกรอบนึงนะคะ ถ้าว่าเราเสร็จเร็วเพราะว่าวัดป่าเขาก็เริ่ม เที่ยงเริ่มบ่ายนะคะ เราก็จะไปร่วมงานที่นั่นต่อนะคะ ถ้าทันนะคะ ถ้าทัน เราก็จะไปร่วมต่อ แต่นี่ถ้าเขา แห่ใกล้ๆก็ถึงเร็วนะคะ ถ้าแห่อ้อมบ้านก็อย่างว่าแล้วนะคะ แต่ก็ต้องให้ทัน พระคุณเจ้าฉันเพลนะคะ ต้องรอ ให้ทันพระคุณเจ้าฉันเพลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป ได้ยินทาง คณะหมู่บ้านเขาพูดอย่างนั้นกันนะคะ ว่าถ้าเราแห่ได้แต่ว่าให้ทันเพลค่ะให้ทันเพล นี่ค่ะ วันนี้พ่อทองเงิน ไม่มีแขก VIP ขึ้นเลยนะคะ วันนี้ พ่อใหญ่ทองเงินไม่มีแขกค่ะไม่มีแขก เพราะว่า ไม่มีใครขึ้นช้างเลยนะคะ พ่อใหญ่ทองเงินก็เลย ไม่ได้มีแขกนั่งนะคะ วันนี้ ดูให้ดูรอดูขบวนนะคะ ดูค่ะ สวยงามมากนะคะ สวยงาม ก็เยอะพอสมควรนะคะ ดูค่ะ นี่ต้นกฐินนะคะ มีแต่ต้นใหญ่ ๆ เลยนะคะ มาเด้อค่ะ มาเด้อมาเอาบุญน้ำกันค่ะ พี่น้อง ดูค่ะ สวยงามค่ะ สวยงาม พอชัด โอ้มันเป็นไรคะไม่ชัดเลย อันนี้ก็มันก็อันนี้อยู่นะคะ ดูนะคะ ช้างก็เยอะค่ะ โอ้จะมาเกาะน้ำทำไม นี่เราก็จะเป็นสองขบวนสอง อันนี้นะคะ นี่ก็ขบวนข้างหลังอีกนะคะ เนี่ย ขบวนช้างก็เยอะค่ะ แต่ก็จัดเป็นสอง หมู่นะคะสองคุ้มค่ะสองคุ้ม สองคุ้มนะคะ สวัสดีค่ะ อากาศร้อนไหมคะแดดแจ่มเชียว ก็ ร้อนพอสมควรนะคะ วันนี้ไม่มีอากาศไม่ค่อยเย็นเหมือนทุกวันนะคะ วันนี้อากาศก็ร้อนตั้งแต่เช้าเลยนะคะ อากาศร้อนค่ะ ดูค่ะใครที่อยู่ติดตามตรงเครื่องเสียงก็สนุกมากเลยนะคะ นะคะ
เขาไม่อยากไปหรอกเขาว่ามันเย็น
ลุงกะบัดครับแม่หน่อยค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ค่ะอีกทีมงานหนึ่งนะคะ อันนี้เลี้ยวไปวัดเลยแล้วมั้งเนี่ย แห่ที่ไหนครับแม่หน่อยแห่ที่งานบ้านทราชนะคะ แห่ที่บ้านทราชค่ะบ้านของพ่อ ของเลิศรักนะคะ ของบ้านแม่อั้นอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะค่ะสาธุบุญด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> คุณพี่สร้างอยู่ข้างหน้าคุณค่ะ ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว เดี๋ยวนะคะไปดูขบวนช้างเราก็ เลี้ยวลงไป ที่วัดแล้วนะคะ เข้าวัดแล้วค่ะเข้าวัดแล้ว นี่ค่ะขบวนเราก็ลงไป จะทันเก็บ จะทันจะไปแห่ที่วัดป่าเจียงไหมอ๋อถ้าไม่ได้แห่อ้อมไกลก็นี่แหละค่ะแห่เข้าถึงวัดแล้ว ถ้าเสร็จงานเราก็จะกลับไปวัดป่าเจียงเลยนะคะ หรือว่าก็
เอาหมามานำ
ไม่ได้อันนี้นะคะ
คันหมามานำ
ว่าเขาให้ทันพระคุณเจ้า ออกงานอีกแล้วแล้วพี่ทองค่ะมางานบุญค่ะมางานบุญ มางานบุญกันนะคะ งานบุญแห่กฐินที่บ้านทราชนะคะ อันนี้คนเยอะ จะเข้าวัดแล้วนะคะคนก็เลยเยอะเป็นธรรมดาค่ะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ สาธุบุญกับพ่อ หมาทองคำด้วยนะคะค่ะ นี่นะคะเดินทางเข้ามาถึงหน้าประตูวัดแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็จะเสร็จ แล้วนะคะ นู่นดูพ่อมหาของเรา พ่อควานเอาใหญ่เลยนะคะ ใกล้เครื่องเสียงแล้ว อันนี้เอาใหญ่เลยนะคะ สวัสดีตอนสายๆนะ มาเด้อค่ะมาค่ะ ดูสิคะ
ลงสาวคนหลายใจ
ดูพ่อมาหาเราสนุกใจเลยเพราะว่าไม่ได้เต้นมาอย่างนี้มานานแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีแบบนี้มานานแล้ว เอาใหญ่เลยค่ะขาดคู่หูค่ะขาดคู่หูขาดพี่เล็กอีกคนนึงนะคะถ้ามีพี่เล็กนี่
สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดพาคนคิดถึงหัวใจสาวนาคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนหาคนไกลลมพัดเอ็นสะเทือน
เต็มร้อยเลยค่ะ ถ้ามีพี่เล็กอีกคนนึงนี่